รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอนสัตว์เลี้ยงแสนรัก
มาแล้วมาแล้วโปรดของพวกเรามาแล้วเห็นไหม ว้าว ว้าว น้องหมาในโทรทัศน์น่ารักจังเลย อยากเลี้ยงน้องหมาจังเลย แต่ว่าถ้าเราจะเลี้ยง เราจะเอาน้องหมาที่ไหนมาเลี้ยงดีล่ะหมวยเล็ก นั่นสิ เอาอย่างนี้
ไอ้ยาหมาอะไรอ่ะตัวตั้งสามสี่พังบาทอ่ะ
ก็เป็นหมาพันธุ์ฝรั่งนี่ป้า ก็ต้องแพงอย่างนี้แหละ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาบางเรามันแคบแค่อยู่กลางตองเนี่ยก็จะเดินชงกลางใต้อยู่เลี้ยวอ่ะ
อาป้า ใช่แล้วหมวยเล็กนี่เมื่อวานที่พวกเราไปวัดหมวยใหญ่เห็นลูกหมาตัวหนึ่งมีคนเอามาปล่อยที่วัดด้วยล่ะ แต่แต่ว่าอาปา เอาเถอะนะ เออรอด้วยหมวยใหญ่
เฮ้ยว่าบอกพวกนี้แล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เลี้ยงอ่ะ
โอ้อาปาพวกเราอยากเลี้ยงมันจริงๆนะ มีคนเอามันมาปล่อยที่วัดมันเหงานะอาปา สงสารมันนะอาปา น้อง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 
เฮ้ย ก็ไล่แต่พวกลือต้องดูแลมันให้ลีลีนะ
เย้อาปาใจดีจังเลย
อืมทำอะไรกันอยู่ ฮะโอ้โหเฮ้ย นี่
มาเรามาช่วยอาบน้ำกันนะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
แล้วหมดเลย
ยะโอ้ยเฮ้ยโอ้โห
สดชื่นไหม อ่าทีนี้เนอะนอนซะนะ เห็นไหมนุ่มไหมอ้าว นี่จะไปไหนอะฮะ
อย่างนี้ต้องมัดเชือกไว้แล้วล่ะมันจะได้ไม่เดินไปไหนได้
เออ เฮ้ย อยู่ตรงนี้นะ
อืมอ้าวหมวยเล็กหมวยใหญ่ลูกหมาตัวใหม่ของเธอเหรอ
เอ้ยไม่ได้นะนี่มือพี่แจ็คสกปรกต้องล้างมือให้สะอาดก่อนจะจับเจ้าไข่ต้มอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่สบาย
ฮะอ้าวทำไม อือ เหรอ อ๋อ
อืมอันนี้ล้างมือก่อนจะได้ไม่มีเชื้อโรคไง
โอ้ยอนามัยอนามัยอืม ดูดิดูดิมันส่ายหน้ามันบอกว่าอยากลงมาเดินเล่นแล้วหมวยใหญ่ลองปล่อยมันดูดิ
ใช่ที่ไหนเล่า
ใช่
มันอยากกลับบ้านไปนอนต่างหากเล่า
ใช่
งั้นพวกเราขอตัวก่อนวันหลังค่อยจับแล้วกันนะ
ฮะโอ้ย เลี้ยงซะเสียหมาหมดเลย
หมามันกินแบบนี้เป็นรวยหรือไง
เป็นเสียอาบาเจ้าไข่ต้มเนี่ยมันเชื่อฟังจะตาย
อ๋อ อืม อืมว่าละปวกหัวจริงๆเฮ้ย
ลูกหมาตัวนั้นที่เอาไปจากวัดสบายดีไหม
สบายดีมากมากเลยค่ะหลวงพี่
ตอนนี้พวกเราตั้งชื่อให้มันแล้วล่ะค่ะชื่อว่าเจ้าไข่ต้ม เนอะ
หืมเอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย
ฮะ เอ้ย
ขอโทษขอรับพอดีพูดถึงไข่ต้มกระผมก็เลยหิวขึ้นมานะขอรับ
ตายตายแล้วหมวยเล็กได้เวลาที่เจ้าไข่ต้มจะต้องนอนกลางวันแล้วล่ะ
จริงด้วยสิหลวงพี่ขางั้นพวกเราขอตัวไปดูแลเจ้าไข่ต้มก่อนนะคะ
อืมตามสบายเถอะโยม
เอ๊ะต้องมีเวลานอนกลางวันของหมาด้วยเหรอครับ
นั่นสิเนนปันแปลกๆอยู่นะเนี่ย
อ๋อ
อ้าวเน่งปังเน่งทีมาซื้ออะไรเหรอครับ
เปล่าแล้วครับโยมโกเฮงอาตมาแค่อยากจะมาถามอะ
โยมสองหมวยเลี้ยงเจ้าไข่ต้มเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยว่ากำลังกุ้มใจอยู่เลยอาหมวยอีอาบน้ำให้หมาวางละสองครั้งจับคอมันกินข้าวกินน้ำไม่ให้มันไปไหนเอามันอยู่กับตัวทั้งวันทั้งคืนบอกก็ไม่เชื่อสงสารหมามังนะครับนี่มันก็เริ่มเฉาเลี้ยว
น่าสงสารจริงๆเลย
อืม
หืม
ฮะเอาอย่างนี้สิครับโยมโกเฮง
อืมอืม อ๋อ มังจะรีหรือครับเนงปัง
ไปทางนั้นดีกว่า
รู้สองคงจะไปไหน
อ๋อเราจะออกไปเล่นกับเพื่อนนะอาปา
ว่าไปเลยคงสิ
อาปาจะไปกับพวกเราทำไมอ่ะพวกเราไปเล่นกับเพื่อนแค่ที่วัดเองอ่ะ
เอาหน่าเอาหน่าให้อ้วไปเลยคงน่านะ
หา
เร็วเร็วเร็ว
หรือหิวกังไหม
ไม่หิวอ่ะ
อืม อ่ะอ้วป่องอ่ะ ต้องซับเหงื่อกังหน่อยแล้วนะอาหมวยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
นี่คงหิวน้ำกันแล้วสินะ
ไม่หิว
ลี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  อาหมวยกินซะนะอาหารมื้อนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายอ้วอยากให้พวกลือแข็งแรง บำรุง
มีแต่ผักเขียวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อาป๋าไม่มีเนื้อให้กินบ้างเลยเหรอ
กินเข้าไปเธอน่าอย่าบงอ่ะนี่นี่กิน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 
แหมไม่อร่อยไม่เอาอ่ะ
แฮมคืนนี้อ้วนน้องด้วยคงนะอาหมวย
น่ารำคาญที่สุดมากเลยจะหลับไหมเนี่ย เซนปันคะ
มีอะไรเหรอโยมสองหมวย
พวกเรามีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ พวกเรารู้สึกอึดอัดมากเลยที่อาป๊าคอยตามพวกเราตลอดอยู่กับเราตลอดเวลาเลยค่ะคืออาป๊ารักเรามากเกินไปอ่ะทำนู่นทำนี่ให้พวกเราไม่ได้ต้องการขนาดนั้นสักหน่อยอ่ะ
นั่นน่ะสิ รักมากไปจริงๆอ่ะ
แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะคะเนนปัน พวกเราอึดอัดจริงๆนะคะ อันนี้มานี่นะเจ้าไข่ต้ม พวกเรารักแกจะตายอ่ะดูแลแกทุกอย่างหนีพวกเราทำไมอ่ะ
โยมบอกอาตมาว่าอาป้าของโยมรักโยมมากไป จนอยากจะวิ่งหนีเอ๊ะแต่เจ้าไข่ต้มวิ่งหนีพวกโยมทำไมเนี่ยอาตมาไม่เข้าใจจริงๆ
วิ่งหนีพวกเราทำไมหรอ หรือว่าจริงๆแล้วพวกเรา
มันก็คงอึดอัดกับสิ่งที่พวกโยมทำกับมันเหมือนกันนั่นแหละ
สัตว์มันก็มีหัวใจมันพูดไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันไม่รู้สึกนะโยม
อืม
โธ่ เข้าใจแล้วพวกเราขอโทษนะเจ้าไข่ต้ม พวกเราสัญญาว่าจะไม่บังคับแกให้ทำอะไรอีกกลับบ้านกันนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อย่าลืมขอบคุณอาป้าของพวกโยมด้วยนะ
ค่ะ
สองหมวยกับเจ้าไข่ต้มเป็นยังไงบ้างล่ะโยม
ว่าต้องขอบคุณเนงปังมากเลยนะแต่ตอนเนี้ยมันชักจะเกิดปัญหาซะแล้วล่ะเนง ตอนนี้อีสองของเหอตุ๊กตาตัวใหม่อีเล่งเพิงจงลืมเล่นกับเจ้าไข่ต้มไปเลยแล้วนี่อ้วจะทำยังไงลีละเนงปัง
งั้นเหรอ เดี๋ยวอาตมาจัดให้
เอ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีอย่าหนี
นี่ไปเก็บสิ
เร็วตามมา
อาปาเจ้าไข่ต้มหายไปอ่ะ
ฮะจริงเหรอโอ้ยแย่เลี้ยวอาไข่ต้มหายไปเลี้ยวฮะแย่จริงๆ
ไข่ต้ม
อาไข่ต้มอยู่ไหนออกมาเร็วอาไข่ต้ม
ไข่ต้มอยู่ไหน ไข่ต้ม
อาไข่ต้มอยู่ไหน
เราไม่ได้ใส่ใจมันเลยวันนี้เราไปแล้วเหรออาปา
อืมเอะอะอะไรกันหรือโยม
ไข่ต้มเจ้าไข่ต้ม
<laughs> อาตมาเห็นว่ามันเนื้อตัวสกปรกก็เลยพามันมาอาบน้ำที่นี่
สัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของเราแต่เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเลยนะ
ตอนเขาอยู่กลับไม่เห็นค่ามาร้องไห้หาตอนเขาไม่อยู่ระวังจะสายเกินแก้นะโยม
ความรักของเราจะไม่ทำร้ายใครถ้าเรารักด้วยความพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปจริงไหมโยมหมวย
จริงค่ะ
ขอรับฉันรับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่คนดีไม่คอร์รัปชัน หลังจากปิดซ่อมลานสุขใจเสียนานวันนี้ได้ฤกษ์ที่จะเปิดลานสุขใจอีกครั้งแล้ว
ดีจังเลย
ต้องขอบคุณเหล่าทหารที่มาช่วยออกแรงซ่อมแซมในครั้งนี้ด้วย
พี่ทหารเขาดี
วันนี้ทางการจะจัดการแสดงขึ้นเพื่อฉลองการเปิดใช้ลานสุขใจอีกครั้งด้วยเชิญชมได้
ดีดี
ชกชกชก
แม่ไม้มวยไทย
เอาเละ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 เลยเละเละเลย
ทำไมทำไม
แต่ว่าซ่อมดีแล้วไง เฮ้ยโอ้ย
เออคงเป็นเพราะไม้ผุแน่ๆเลยครับพวกเราซื้อไม้ราคาถูกมาแล้วเอาอัดที่เหลือไปกินเลี้ยงจนหมดแล้วครับ
และเป็นเยี่ยงไรเห็นหรือไม่เฮ้ยมันน่านักไปช่วยนักแสดงเร็วเข้าลานสุขใจต้องปิดซ่อมอีกคราแล้ว
ได้งบประมาณมาจัดซื้อของแต่กลับยักยอกเอางบประมาณไปใช้ส่วนตัวถือว่าคอร์รัปชัน โกงเงินหลวงแล้วยังทำให้มีคนเจ็บอีกผลที่ได้นั้นไม่คุ้มค่ากันเลยนะโยม
เข้าใจแล้วขอรับ
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ